และนี่คือเครื่องยกกระชับใหม่จาก Nititam Clinic Ultraformer MPT MPT หรือ Micropulse Technology เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่จะสามารถปล่อยตัวคลื่นเสียงออกมาได้มากและละเอียดกว่าเดิม จากปกติเนี่ยจะปล่อยออกมาได้เพียง 17 จุดใน 1 ช็อต แต่ตัว MPT เนี่ยเขาจะปล่อยออกมาเป็น Micropulse นะครับ ออกมาได้ถึง 471 จุด จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาทำให้ตัวคลื่นเสียงเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ในการรักษาได้มากขึ้นกว่าเดิม ผลของการยกกระชับแล้วก็ลดริ้วรอยเนี่ยจะยิ่งมากขึ้น ตัว MPT จะมีหัวยิงมาถึง 10 แบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นจะสามารถรักษาได้ทุกระดับความลึกของผิวหนัง แล้วก็นอกจากสามารถรักษาการยกกระชับได้แล้วเนี่ยยังสามารถเลือกลดไขมันได้ด้วย อย่างเช่นเหนียงนะครับ หรือบริเวณกระเปาะแก้มที่มีปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกิน และนอกจากนี้เขายังสามารถบำรุงผิว แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยได้ หัวยิงใหม่ Ultra Booster ซึ่งเป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับการผลักวิตามินและดูแลผิวส่วนตื้นโดยเฉพาะ ผลักวิตามินลงไปด้วยหลักการของ Sonophoresis มาพร้อมกับวิตามินนาโนเทคโนโลยีซึ่งมีโมเลกุลขนาดเล็กพิเศษทำให้เกิดการผลักวิตามินลงไปในผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ตัวคลื่นเสียงเองที่ปล่อยออกมา นอกจากจะทำให้เกิดจุดความร้อนขนาดเล็ก เพื่อผลักวิตามินแล้วยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ปรับผิวส่วนบน เพื่อลดการเกิดริ้วรอย และช่วยกระชับผิวส่วนบนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสำหรับผลการรักษาก็จะเห็นผลการรักษาทันทีที่ประมาณ 20-30% และผิวจะค่อยๆ กระชับตึงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเห็นผลเต็มที่ที่ประมาณ 12 สัปดาห์ แนะนำทำการรักษาซ้ำทุก 1 ปี เพื่อคงความอ่อนเยาว์และป้องกันปัญหาความหย่อนคล้อยที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ